สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงมีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนอยู่ในมือ แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็มีข่าวที่เล่นเอาผวาไปตามๆกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ไม่ต้องการให้ใครทราบว่าวันๆไปไหนมาบ้าง นั่นก็เพราะว่ามีการเปิดเผยออกมานะคะว่า iPhone แล้วก็ iPad มีการแอบบันทึก location หรือว่าตำแหน่งที่เราอยู่ พร้อมกับเวลาที่บันทึกหรือว่า time stamp ของผู้ใช้งานเอาไว้ตลอดเวลา แล้วก็เก็บเอาไว้ในไฟล์ที่ถูกซ่อนหรือว่า hidden file โดยที่เจ้าของเครื่องไม่รู้ตัว ซึ่งก็ถูกเปิดเผยมาโดยมิสเตอร์วาเดนและก็เพื่อนนักวิจัยมิสเตอร์อารัน พวกเขาค้นพบว่าตั้งแต่ iOS สี่ ออกมา ได้บันทึกตำแหน่งที่คุณถือมันไปใช้งานทุกที่ และข้อมูลที่บันทึกตำแหน่งที่เราอยู่เอาไว้ตลอดเวลานั้น ก็ไม่เคยถูกลบหรือว่าล้างออกเลย แม้ปิดการใช้งาน location ก็ไม่หายนะคะ และเมื่อนำข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้นี้มาใช้ร่วมกับโปรแกรมเฉพาะบางตัว ก็จะสามารถพลอตเป็นเส้นทางได้ว่าคุณไปที่ไหนเมื่อไหร่ได้เลย แบบนี้ดูสิคะเป็นเส้นทาง โอ้โห ดูน่าน่าตกใจจังเลย แต่ว่าไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็คงไม่ได้มีใครอยู่ๆจะมาอ่านเจ้าไฟล์ที่เป็นไฟล์ hidden file ตัวนั้นมั้งคะเพียงแต่ว่าเรื่องของความเป็นส่วนตัวเนี่ยฝรั่งเขาถือกันมากนะคะ ถ้าหากว่าโทรศัพท์มือถือของคุณมาแอบบันทึกข้อมูลเอาไว้ โดยที่เจ้าของเครื่องไม่ได้ยินยอม ก็มีการยื่นฟ้องกันไปแล้วค่ะ ที่รัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกา โดยข้อกล่าวหาว่า Apple ละเมิดความเป็นส่วนตัว และก็ยังมีอีกคดีหนึ่งค่ะที่หญิงสองคนในรัฐมิชิแกน ฟ้อง Google ในกรณีที่ระบบปฏิบัติการ Android ไปเก็บพิกัดติดตามผู้ใช้ด้วยเช่นกัน จริงๆ แล้วทาง Apple นี่เขาชี้แจงเรื่องนี้นะคะว่าไม่ได้เป็นการเก็บพิกัดค่ะ เพียงแต่เก็บข้อมูลของ cell site ที่ให้บริการสัญญาณโทรศัพท์มือถือ หรือว่าเก็บ Wi-Fi Hotspot เอาไว้ ที่อยู่รอบๆบริเวณที่เครื่องของเราอยู่ก็เท่านั้นค่ะ บางครั้งเนี่ยอาจจะอยู่ห่างเป็นร้อยไมล์จากเครื่องของเราเลยก็ได้ ทั้งนี้เขาทำแบบนี้ก็เพื่อช่วยให้ iPhone iPad iPod Touch ของคุณสามารถคำนวณ location หรือว่าตำแหน่งที่อยู่ของเครื่องได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วทันใจยิ่งขึ้น เมื่อมีการร้องขอก็เท่านั้นค่ะ คราวนี้ใครที่ร้อนร้อนหนาวหนาวไม่อยากให้ใครทราบว่าไปไหนมาบ้างในแต่ละวัน หรือว่าไม่อยากให้ละเมิดความเป็นส่วนตัวนะคะ เขามีวิธีแก้แล้วค่ะ ล่าสุดค่ะทาง Apple ออกมาบอกว่าให้เอาเครื่องของคุณเนี่ยนะคะ ไปทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ล่าสุดผ่านทาง iTunes ค่ะ เมื่ออัปเดตแล้ว เครื่องก็จะลดความถี่ในการบันทึกข้อมูลพิกัดสถานที่ลง เหลือเก็บไว้เพียงแต่รายสัปดาห์เท่านั้น และก็จะไม่โอนข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ของคุณเมื่อมีการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ค่ะ และถ้าหากว่าปิดการใช้ location บน iPhone หรือว่า iPad แล้ว ก็จะหยุดเก็บข้อมูลตำแหน่งที่อยู่อย่างสิ้นเชิงทันที ฟังดูแล้วเริ่มปลอดภัยขึ้นไหมคะ รายละเอียดเหล่านี้ไปติดตามอ่านกันต่อได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของรายการ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส หรือว่าเข้าผ่านทางครอบครัวข่าว ดอท คอม สวัสดีค่ะ